สวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เหรียญพญาเต่าเรือน รุ่นจักรพรรดิรวยพันล้าน เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างโดย หลวงปู่ต๋อย วัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรก ของหลวงปู่ต๋อยนะครับ จัดสร้างในปีพ.ศ. 2561 นะครับ หลวงปู่ต๋อยนี้ท่านเป็น ศิษย์เอกของ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ ปัจจุบันท่านเป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรี หลวงปู่ต๋อยท่านก็ได้ทำการจัดสร้างวัตถุมงคลออกมานะครับ3รุ่นนะครับ เรามาดูองค์นี้นะครับ องค์นี้จะเป็นรุ่นแรกนะครับ เป็น รุ่นกรรมการนะครับ เป็น เนื้อทองฝาบาทหน้ากากเงินนะครับ เป็นเหรียญที่ จัดสร้างได้ สวยงามนะครับผม เหรียญจักรพรรดิรวยพันล้านนะครับ หลวงปู่ต๋อย วัดสนามแย้ หลวงปู่ต๋อยปัจจุบันท่านก็ มีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับ ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ ที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็ มีพุทธคุณที่เข้มขลังอีกองค์นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ท่านปลุกเสกเดี่ยวนะครับ สร้างจำนวนไม่เยอะครับ เป็นเหรียญที่ ลูกศิษย์ลูกหาต่างก็ เก็บติดตัวนะครับ มีพุทธคุณ ครบทุกด้านนะครับ เมตตาโชคลาภค้าขายนะครับ แคล้วคลาดนะครับ ส่วนด้านอภินิหารของเหรียญท่านนะครับ ก็มี ให้เห็นอยู่ มากมายนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาต่างก็ ประจักษ์กันดีนะครับ ถึงพุทธคุณ ของเหรียญพญาเต่าเรือน รุ่นแรกของหลวงปู่ต๋อยนะครับผม เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ แล้วก็พุทธคุณ เป็นเลิศนะครับ เป็นอีกเหรียญนะครับที่ ราคาเช่าหาก็ไม่ได้ สูงมากนะครับ ยังสามารถจับต้องได้นะครับ เราจะมาดูองค์รวมของ เหรียญพญาเต่าเรือน รุ่นจักรพรรดินะครับ เหรียญนะครับจะ เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ หน้ากากเงิน บล็อกนี้เป็นบล็อกที่ จัดสร้างได้สวยงามนะครับ ตัวยันต่างๆนะครับ มีความคมชัดสวยงามนะครับผม มี เส้นนะครับ เส้นขนแมวนะครับ วิ่งนะครับ ตามพื้นเหรียญนะครับ เหรียญแท้นะครับผม สวยงามมากครับ จะมีตอกโค้ดด้านบนนะครับ หนึ่งตัวนะครับ วัดสนามแย้รุ่นหนึ่ง รวยพันล้านนะครับ องค์พระสังกัจจายก็ คมชัดนะครับ สวยงามครับผม ครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวยันต่างๆนะครับ สวยงามมากครับ คมชัดนะครับ มีโค้ดนะครับ มีโค้ดด้านข้าง มีเลขโค้ดนะครับ มีต่อโค้ดนะครับ กรรมการนะครับผม คมชัดสวยงามครับผม เป็นเหรียญที่ น่าสะสม เช่าหาบูชาติดตัวนะครับ เปี่ยมไปด้วยพุทธคุณนะครับ อันนี้จะเป็นเต่า ไม่ตัดปีกนะครับ ครับวันนี้ผมก็ ขออนุญาตรีวิว เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ